Oh my god!
อาจจะหวัดดีด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ RPGGamer นะครับ วันนี้เราก็มาเล่น เราไปลดเสียงเพลงแล้ว ก็ยังดังนะ เดี๋ยวรู้ละ แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาลดเสียงก่อนนะ10ลดไปเหลือ9โอเค โอเคนะครับมาเรามาเล่นกันนะ เล่นไงก็ไม่รู้นะครับ อะไรมา ฟ้าเลยโอเคนะ ก็จะซับไทยซับมั่วๆกันนะครับผมจะซับมั่วพูดมั่วนะ โยโจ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  เดี๋ยวมันลดเสียงมันสุดๆไปเลย โอเคเท่านี้แหละ โอเค มันก็บอกว่าคนทำเกมนี้ชื่ออะไรอะไรนะมา เล่นไงกูยังไม่รู้เลยนะครับนะ father มันบอกมันเรียกพ่อนะ father อาจจะ father are you in yeah father I am how many I am sorry father I sleep when I มันไล่ลูกไปนอนนะครับ ก็ขอนอน พ่อมันก็บอกโอเคนะ นอนไปที่เตียงนะ แล้วลูกมันก็บอกว่าค่ะพ่อหรือว่า yes father good gift ลูกมันก็เดินไป พ่อมันก็เอาเชี่ยกดผิดช่างแม่งไม่เอาโอเค อันนั้นไปที่เตียงเดี๋ยวนี้ ถูกโอเคไปมันก็เดินไปนะ อาจจะซี่จังงังเอาหาย stop stop เฮ้ยจะ what จะยังใช้ได้อยู่นะอาจจะ oh no <coughs> ผมก็ไม่สบาย help me โอเค help me help มันบอก จะ อาจจะ หยุดตาดาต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 า I go father again my father is our ไม่แปลแม่งขี้เกียจกูรีบเล่นกูจะเล่น ชื่อเกมก็ โอ้โหแม่งยาวมากเลยนะ ไอ้สัส S S S F4 อะไรโอ้โหเต็มนะครับ อ๋อ what the อะจะ อ้าว fire พ่อมันทำอะไร I do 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 I can be I can make it out for อ่ะกอดซะ โอ้โห สุดยอด ชีได้อยู่เอา ไม่อ่านแล้วไอสัตว์กูรีบ อาจจะ อาจจะ เฮ้ย ว้าวภาพก็น่ารักนะครับมัน เหมือนอะไรวะ Final Fantasy นะครับ มัม มันเรียกมัมแล้วมันเรียก แม่ มันก็ กูขยับได้แล้ว ดูแล้วก็สุดยอดเดี๋ยวเรามาเปิด ไอ้กล่องฟู อาจจะ ข้างนอกยังมืดอยู่เลย อาจจะมัม มัม โอ้แม่มันน่ารักมาก I do love father me she me ฟู มันกดอะไรได้มั่งเนี่ยจะ เฮ้ยจะ อะไรวะเฮ้ย What อ้าว เก็บเอาจะอะไร กู กำลัง งง กูก็งง อาจจะออกไปข้างนอกดีกว่า อาจจะ เอา what the what the กูขอ อะไรวะ อ้าวแต่เด็กๆก็ตั้งแต่เด็กๆนะมันก็บอก หาพ่อให้ตุ๊กตานะ ขอบคุณค่ะพ่อ มันก็ขอบคุณ แค่นี้มึงเล่าหาพ่อ ไอ้เหี้ย อาจจะ what the ลูฟคูอ อาจจะออกจากห้องได้ยังกูขอเถอะ เปิดกล่องโอ้เปิดไม่ได้ออกได้แล้วไปที่เตียงกูมาที่เตียง Good night โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เพิ่มไปสัก8ตัวนี้ก็21โอเค กูยังไม่หยุดเปิดเพลงนะครับกูจะฟังของกูนะครับ ซี่จังงังเลยนะ Father why you look at me give me a mother กูไม่แปลแล้วไอสัตว์ อาจจะ Thank you father I am sorry father อะไรวะ เฮ้ยจะแม่มามัมมาเถอะ You are mom mom yeah I look at father ทำให้หนูเองมา Also you yeah do you ever father you ทำไมพ่อมันน่ากลัวจังวะไอสัตว์อ๋อ โอ้โหไอเหี้ยหน้าตาโหดชิบหายมึงดูดิ ดูแม่มันก็น่ารักลูกก็น่ารักไอสัตว์ โอเค now you look come back and damage โอเคกูไม่อ่านละกูปวดหัว จะตานตา กูปิดเพลงฮะ เอ้าเชี่ยอาจะ เฮ้ยเสียงใครร้องวะ ฮะ ไอ้เจลิ father พ่อเป็นไร พ่อเป็นไรเราต้องรีบวิ่งออกไป กูจะไม่ไปที่เตียงกูต้องออกไปหาพ่อกูอาจะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ <coughs> เฮียเฮ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะอ้าวผี เฮ้ย no ไม่ no yeah no done อะไรวะ If I may how to go จะแลนแลนแลนโอเคแลนแลนแลนเฮ้ยเจอ เฮ้ย วุ่นนะ Who are you โอ้โหเท่ไอ้สัส มึงเท่ครึ่งหน้า วิ่งกลับไปทำติ่งเลยโอ้ยโง่ อาจจะ เฮ้ย กูไม่แปลนะครับ มึงออกมาทำติ่งอะไร สี่จังงัง อาจจะ เอาแต่ก่อนมีตัวเท่านี้ แล้วมันตัวใหญ่ขึ้นได้ไง เอาแมวนอนตรงนี้ กูไม่อ่านละเดี๋ยวค่อยอ่าน part หน้า part นี้ขอกด ข้ามอย่างเดียวกูไม่ไหวขี้เกียจอ่าน <coughs> มึงบินออกมาได้ไง อ๋อ save เฮีย Give me a bag โอ้ยสัตว์ขนลุกเลย ขนตูดลุกเลยนะครับ กูไม่ไปแน่นอน Fuck เอาไป save ก่อน โอเค part นี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เข้าบ้าน อ้าว เดี๋ยวดูก่อนอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนนะครับ ฉากจบนะครับ อายาวสนะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรน่ะ เฮ้ย กระต่าย เฮ้ย กระต่าย เราเลี้ยงไว้ดีกว่า โอเค เอ้ย พ่อเข้ามา เฮ้ย จะ ฟาด พ่อ ลูกอย่าเลี้ยงกระต่ายตรงนั้นนะ sorry หนูต้อง เฮ้ย ลูกอย่าจับกระต่ายตรงนั้นนะ หนูจับไปแล้ว sorry ไอ้ ไม่เป็นไรนะ เราจะเลี้ยงไว้นะ โอเคจ้ะ มันก็บอกอย่างนี้นะครับ เราก็ ขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ bye เจ้ see you again goodbye.